ว่าลำปางอันนี้เป็นลงแม่เลี้ยง
เนี่ยอย่างเปิ้นถึงเป็นแม่เลี้ยง
เขาขี้จี้กันนะคะ
เอ๊ะ
แย่งก่อน
อย่าไปว่าขี้จี
ฮะ ฮะ
เปิ้นมันหามันฮี
อ๋อต่างบ้านเป่าตุ้งม่านนี่เปิ้นมันหามันฮิ
เปิ้นถึงมีเบี้ยมีเงินมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันแปลง
อ่า งวด งวดนี้เก้าเก้า เฮาบักไก่บักกาย งวดหน้าเฮาจะเตงเอาเลขงบประมาณหอสันบ้านเป้า ไผ่จะตุยกับตุยเนอะอีแม่
เลขอะไรอย่างแฮมอ่ะ
เลขห้าเจ็ดกับเลขหกแปด
ธัมโม
เพราะมันเสี่ยงห้าแสน เจ็ดหมื่น
อืม
ห้าร้อยหกสิบแปดบาท กึ่งล้านเนอะแม่เนอะ
เอา
อ่านี่ละ
ห้าเจ็ดศูนย์ก็งามเนาะ
อ่า
ห้าหกแปดก็เหมาะ เอ๊ะจะไปจุคนเท่าก้าหวยออกไปต่างวาเนี่ยเก้าเก้าอีแม่ถูกก็เจ้า มาได้แตงสักกำกะ
อีแม่จุดใส่โอ่งมือไว้เนอะ
ฮะ เจ้ามือเหียเออถูกเจ้ามือกินไปเหียเอา ศูนย์สามก็ไม่ได้เอา เออเฮ้ยอย่างกันนั่นนะอีแม่แต่ เป็นยัง
จ้าง
งวดนี้บ่ถูกงวดหน้ายังมีต่อเนาะ
จ้างหายจ้างตุยนะแม่เนาะ จ้างหายจ้างตุยอ่า
เออ อีล่ำเหลือ
ฮะ เออนะ เดี๋ยวขายให้ขายนาเตงเอาเลขงบประมาณไปหอฉันบ้านเป้าเนี่ย
เอาอันล่ำเหลือก่อนป่ะ
ห้าแสน
เออ
เจ็ดหมื่น ห้าร้อยหกสิบแปดบาท
เจ้า
นี่
แม่น
อ่า <laughs> แล้วอีแม่จะเสียใจเนอะอ่า อันนี้เลยจดไว้เนอะนี่ที่ไอ้ธวัชขับผ่องพรรณมันบอกนะอีเนอะห้าเจ็ดกับหกแปดอีนะหูอีแม่ตุยมันตึงดี
เออ เออ
เอีย
ขายหน้าซื้อเถอะเนยบะ เอ๊ของอย่างอี้เปิ้นถูกเลขถูกหวยแล้วมันโจกไผ่โจกมันหรอ
อ่า
ขนาดเฮาก็
ฮะ
ก็ อะไรอย่างก็
หวยนี่มันมีตัวอย่างพ่องพองพัน
มันมี
หวยอ่ะ
หอหีบวอแหวนยอยักษ์
หอหีบวอแหวนยอยักษ์
เออ
หอหีบนี่คืออย่างอ่ะ
หายนะ
หายนะ
เนี่ย
วอแหวนเหรอ
วอดวาย
ยอยักษ์เหรอ
ย่ำแย่ยับเยินแต่ว่าเนี่ยหุยกันนะปะโถอีล้ำเหลือกูซื้อเก้าแปดมาออกเก้าเก้า กูซื้อกู ฮะปิ้นใหญ่ ก็จะไปปิ้นใหญ่มันก็บะถูกอ่ะ เนี่ย
ถ้าถ้าปีนนี้ซ้ำได้หนักเนาะเก้าเก้าอ่ะ
เออ เฮ้ย
เอาไหมอ่ะ
อันเนี้ยเข้าใจหรือยัง
อันนี้เข้าใจละตานอย่างที่สองนี่เข้าวัด
อย่างที่สองตานเข้าวัดเนี่ยแปลงเสนาสนะกูอย่างปันอัน
อ๋อ
เอาไว้ในวัดบ้านเฮานี่
อย่างมันเป้าไปหอฉัน
แม่นแล้ว
อ่ะเข้าใจละ โอ้มันยังมีหลายปุ่นแต่ เขาก็นึกว่ายกตานมาก็อย่าไปเตื้อเดียวอีก
อันนี้ โอ้ว่าไปเลย
มันไปหลายที่
มันต้องแบ่งเอาไว้เป็นปุ่นเป็นปุ่นกะ
อ่ะอ่ะ
ว่าบุญนี่กว่าจะได้แล้วหน่อยแม่เนาะ
บุญกุศลส่งถึงภพหน้าภาวนาปาคืนสวรรค์เอาอย่างพี่น้องวงวานห่วมกินห่วมตานศรัทธาบ้านเป่าอันที่หนึ่งตานกับตนกับตัว บ่ฮือได้มัวหม่นเศร้าอย่างที่สองคนแก่บ้านเป่าอีแม่จะตานเข้าวัดเข้าว่า หอมตั้งการคนเล็กคนน้อย โจรได้ตึงห้าแสน เฮามาช่วยกันเป็นวิหารกำแพงโพธิ์ตึงหอชันอย่างที่สามก้อนว่าจะต้านใครทำผ่องพรรณจะไปไหนกันนั้น จีมตกตั้งใดหูบ่ห
อย่างที่สองตานเข้าว่าเข้าวัดจะบอกชัดชัดอย่างกะตี้สามฮือไอละมันกินมันตาน
ู
ฮือป้อเกิดแม่เกิด เตวบุตรเทวดาที่จงแขนมาฮือได้กำเนิดอันนั้นก็คือป้อเกิดแม่เกิดที่ได้ฮักษาตัวเฮา
อ๋ออันที่สามนี่ ผาธนาให้ถึงพ่อเกิดแม่เกิด
กับปุ่นที่สามเทวดาวบุตรฮือไอเขามันไว้มันสา ที่เปิ้นเอาเฮาลงเกิดมา ในมนุษย์ลุ่มไต ผู้แทนเปิ้นว่าญาแทนที่ได้กำแขนลงมาเกิดเอาไว้ จิม และน้อง
กระปุ่นที่สามศรัทธาบ้านเป้าพ่อแก่แม่เท่าจะขอตานไปหาเทวบุตรเทวดาปู่เถนย่าเถนพ่อเกิดแม่เกิดเทวดาสามสิบสองตน ฮักษาเฮาเป็นคนประเสริฐ ที่เปิ้นกำเขนมาเกิดขอฮือไปหอดไปตึง
แม่นแล้ว
ฮือไปตึงพ่อเกิดแม่เกิดเนอะ ตึงบอกว่าพี่น้องนำทงตึงบอกว่าศรัทธาบ้านกง ศรัทธาบ้านเป้ากู้คนนะจะกินตานเสียในที่นี้เพื่อไปถึงปู่แถนย่าแถนพ่อเกิดแม่เกิดของเฮายามนี้ จีเมื่อมาห่วมกันตาด
แต่ว่าบุตรเทวดาตนน้อยตนใหญ่ฮือไอจำไว้ปู่แทนย่าแทนที่เปิ้นนั้นได้กำแขนเอาเฮาลงมาเกิดลุ่มตาเยจำเป็นต้องสร้างกุศลคือมันทำบุญเอาไว้ตันไปหาตึงตนน้อยตนใหญ่ก็ฮือยกมือไว้มือเยอะ
เป็นแต่ว่ามันไปหลายปุ่นแท้
แม่น เดือนดับเดือนเป่งกามขานเข้าตอกฮือไอเขามันไว้มันสาตานไปหาเทวบุตรเทวดายกมือขึ้นสาท่วมหัวท่วมเก้าไปหาปู่แทนย่าแทนตึงบ่ได้กินแดงกะตึงวันค่ำเจ้า จี
อันนี้มีเหมือนกันหมดกู้คน
มีเหมือนกันหมดเจ้า
ปู่แทนย่าแทนพ่อเกิดแม่เกิดเทวดาสามสิบสองตูนได้หักษาเฮาจนเป็นคนเอาเฮามาเกิดลุ่มไต วันนี้กับพี่น้องบ้านเป้าเฮาจะกินใหญ่เฮาจะต้านใหญ่ผาถนาไว้ในจิตในใจฮือไปถึงไปเตอ ไปหอดไปตึงพ่อเกิดแม่เกิดข้าเด้อ แล้วปูนที่สี่ของศรัทธาบ้านเป้า มันน่าจะไปที่ไหนกันนะขอป้อจี้เหียกำพ่องพันเมื่อมากินมาตานห่วมกันที่นี่พ่องตานก๋วยเตี๋ยวพ่องตานไอติมพ่องสละปัจจัยห่วมกันวันนี้ จีมไอตานปุ่นที่สี่
สำหรับปูนปูนที่สี่ ปุ่นนี้ก้อยกะก้อยเก่งตันฮือเจ้ากรรมนายเวรมันจะมาเต่งสะเด็นตอบใส่ บ่ว่าที่เฮาเคยทำอดีตปัจจุบันฮือไอจำไว้ด้วยความตั้งใจหรือบัดได้ตั้งใจจะต้องตันไป ฮือดี
เจ้ากรรมนายเวรเนาะ
แม่น
ที่เฮาได้ฆ่าได้บุบ
เจ้ากรรมนายเวรสะเด็นตอบใส่ตีไอเขาทำมาดีหลี มันบ่เป็นซักบ่เป็นสี เฮือไอเข้าหาตู้เจ้าบ่ว่าเดือนดับบ่ว่าเดือนเป่งก้อยกะก้อยเก่งเหียกู้ค่ำกู้เจ้า จิม แลนอ
กระปุ่นที่สี่โพธเจ้ากรรมนายเวรที่เฮาได้ฆ่าเขาตายเป็นผี อันนั้นไผ่ไหนแล้วก็มีมดดำแมงมันเอาไปลาบไปซาตึงบอกว่ามดดำมดแดง ผ่องพันน้องได้ค่าบึดเอาไปต้มเก่งอ่อมไปซางัวควายจางแม่เฮาได้ค่าเปิ่นไป
เออแม่น่ะ ขับรถไปจนหมา อันนั้นก็เป็นกรรมเป็นเวรเฮาเนาะแม่เนาะ
อ๋อ จับบางพ่องละไปยับแมงมันแต่วัดบตันหันละเอาเปิ่นไปครัว
เออ
กำนั่นจะมาถึงตัวภาคลูกงัวลูกควายภาคลูกหมาภาคลูกแมวละเอาไปปล่อยวัดระวังกำมันใช่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จีมกำเสด็จเข้าใช้
ก็เป็นกรรมเป็นเวรสะเด็นใส่ตอบก่อนว่ามันถึงรอบจะมาตอยหา อย่างหมู่เฮานั่นกาบ่ว่าจ้างซอตึงบ่ว่าจ้างปี มันเป็นกรรมเก่ากำลังที่เฮาได้ทำตอยตามมาชาตินี้บ่ว่าใส่น้องใส่ปีมันก็มีกรรมกูคง
ช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรจะนักหน่อยอย่างดอก แมงมันออก
ตึงบ่ว่ามดดำตึงบ่ว่ามดแดงเอาเปิ้นมาแกงเอาเปิ้นมากินกำเวรละมันมีจริงๆจ้างซ้อมแม่ยิงข้าก็ไม่จะอู้ด้วยความตั้งใจและบ่ได้ตั้งใจจะต้องตันไปเฮาบ่ใจจะหู
ตาเนื้อเปิ้นไม่เหี่ยวเนาะ
จิม และนอ
หมดเด้งแมงมันเอาเปิ้นมาครัวบางพ่องเอามาต้มบางพ่องเอามากินก้อนว่าวันทับวันศีล เฮือมันก็มาตานขันเข้า อุทิศส่วนบุญกุศลเอาอย่างพี่น้องตำบลบ้านเป้า ผ่องพันละมาบอกไอ้เท่าละไอ้ปูนตีแฮมันจะไปตังใด กระปุ่นตีสี่เจ้ากรรมนายเวรกัวมันจะมาเตะกัวมันจะมาถมมันตึงติดละหมู่เฮากู้คนกัวจะมาบันดลตอบใส่ปูนตีห้าเมื่อมากินมาตานมันจะตกไปที่ไหนบอกไว้ จีมกินตานวันนี้
ปันว่าบุญอย่างที่ห้าตันไปหาสัมภเวสีที่เขาได้ตายเป็นผีบ่มีภัยตันขันเข้า
อ๋อ
มันรอเอากุศลสักคนพ่อเก่าแม่เก่าพี่น้องบ่ได้ตันขันเข้ามันจะไปรอเอาผลบุญ
อ๋อ ผีไร้ญาติขาดมิตรผีไต่ห้าไต่หง
ผีที่เขาไร้ญาติขาดมิตรได้สิ้นชีวิตก็ได้ดับจิตตาย แสนโศกเศร้าอะไรตึง บ่มีภัยตานน้ำตานเข้าหวังจะเอากะตั้งบุญกุศลเฮาเกิดเป็นคนจะต้องตานเจ้าเจ้า
นี่เขาให้มารอเต็มหน้าวัดท่านน่ะเนาะ
เนี่ยปากประตูนี่แม่นหมดอ่ะเนี่ย
ตานไปหาผีระยาดขาดมิตรที่มันขำมันติดบ่ได้สืบได้ทอนเป็นตังวิญญาณเศร้าหมองมันเป็นตังวิญญาณเร่ร่อนบ่มีไผไหนตานเข้าตานป่ามันมาท่าป่อเหมาะแม่มอน รอกินของเย็นของฮ้อนบ่เดียวกะเต็มหน้าวัดหน้าวา
เจ้า
เต็มหน้าวัด
เฮาไปได้หันหรอ
ลำวง
เออ
อันที่ห้าผีระยาดขาดมิตรมันขำมันติดบ่ได้สืบได้ถอนบ่ได้ไปเกิดเป็นเศร้าเป็นมองล้อสาวจอมต้องต้านขันน้ำขันเข้าอย่างที่ห้ามันจะมารอปืนหนึ่งถ้าพอมาจะหอนเศร้าเศร้า
เออนั่นนะนั่นนะ
จีมพีพีพีพุง
แล้วบุญกับปุญสุดท้ายจะบอกคือไอ้ต้องตานไปหา ก็คือปิดตามันตาที่เปิ้นมรณะที่เปิ้นได้ตายจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็แสนอาลัยน้ำตาปออาบป้อแม่เตื้อได้พัดภาคเตื้อเปิ้นมาจากตายไป
โอ้ยปุ่นตีห้านี่สำคัญเนอะวิญญาณป้ออุ้ยแม่มอนที่ได้ตายไป
เปิ้นว่าฮือป้อฮือแม่ตีเปิ้นได้ดับกะจิตตายเป็นลูกเป็นเต้านอนายจะต้องตันไปฮือป้อสองเจ้า ตีเปิ้นก็ได้โมละนางตีได้ดับขันป้อเก่าแม่เก่า
แม่นหมดนะคนแก่คนเฒ่าบ้านเป้าที่ได้ตายไป
และนอ
ตึงว่าบ่ว่าไปนอกไปใน ตึงบ่ว่าวิญญาณตนใส อย่างครูบาเจ้าไปในครูบาบุญโถบุญญาคุณด้านเจ้า เหลือไว้ก้าขี้ตีนขี้มือเคยแป่งวัดแป่งว้าบ้านเป้า บ่เดียวจากไปแล้วเล่าพ่อแก่แม่เฒ่าเมื่อแต่ก่อนแต่เดิม
เนี่ยเปิ้นก็เลยสร้างหอฉันเอาไว้เป็นบุญกุศล
อ๋อ อันปุ่นตีหกนี่มันตึงสำคัญนะจะตกแถวบ้านเป้าลูกหลานวันนี้ตั้งใจก็มากินมาตานยกมือสานยอมือไหวบุญตานครั้งนี้ขออุทิศไปหาเหล่าสัพพะวิญญาณที่เคยสร้างแปลงไว้ จีมเหลือกาขี้ตีนขี้มือ
ก็ว่าสุดท้ายบรรพบุรุษที่ได้เสี่ยงสู้ชีวิตเหมือนกันที่เปิ้นก็ได้มรณังเป็นลูกเป็นตานต้องเกียมน้ำเกียมเข้า ฮือมันเข้าวัดเข้าว่า ไว้สาก ว่าตุเจ้า ฮือมันก็ไปตาน ฮือมันไปตานขานเข้ามันจะได้น้อมเอาเจือดไป กระจับบังพ่อบ่มีป้อบ่มีแม่มันก็มาแย่สุดแสนเสียใจเป็นลูกเป็นเต้าจะต้องตันไปไว้อาลัยหาพ่อแม่สองเท่า ฮือเฮาก้อยกะก้อยเก่งเดือนดับเดือนเป่งนานเล่า จิม
ย่างก่อน อย่างน้องผ่องพรรณนี่พ่อกับแม่นี่ยังมีอยู่เหรอ
บะมีแล้ว
โอ
แอ้
ย
เนี่ย
เสียไปหมดแล้ว
เสียไปหมดแล้ว
อย่างวันนี้นี่มาห่วมกินห่วมตาลนี่ก็ตึงนึกถึงอีพ่ออีแม่วันนั้นเนาะ
นึกถึงเพราะว่า
อ๋อ
เฮาเป็นลูกเป็นเต้ารออีแม่
อ่า
เฮาจะต้องตานไปฮือเปิ้นเมาก็ไปจ้อยไปซออย่า
อ่า
เออ
แต่ก็ว่ามีบุญได้ไปหลายวัดหลายวา
ก็ได้ไปทำบุญกับเปิ้น
อ่า ทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลไปอะกะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ไปหอมเปิ้นปะตังกองอำนวยการ
ป้นใส่บาทร้อยแปด
เจ้าใส่บาตรร้อยแปดตัวแล้วก็ไปหอมอ่าเพื่อเปลี่ยนค่าน้ำค่าไฟเปิ้นเอามาบำรุงวัด
อ่า อ่า
อ่าสิบบาทสามบาทร้อยบาทก็แล้วแต่ใจเฮา
อ๋อ
เฮาก็เขียนติดเหียยะกะตานไปฮื้อไผ
อ่า อ่า
ตานไปฮื้อป้อฮื้อแม่
อ่า
เนี่ยเจ้านี่เป็นลูกคนเดียวเลยแม่
อ๋อลูกคนเดียว
เออเป็นลูกคนเดียวเฮาก็จะเป็นต้องตาน
ในว่าอีพ่อบ่ค่อยมันได้ได
มันก็มี มันลูกเขียมเจือมันลูกเขียมเออ
อ๋อ
เจือมันลูกเขียม
ตระกูลมาสุดเนี่ยที่พองพันนี่เราโดนเนี่ย
เนี่ย ตระกูลมาสุดนี่มีอ้ายคนและอ้ายเสียเออก็เลยมาเป็นเจ้า
อ๋ออ๋อ พ่อนามสกุลอย่างอ่ะ
ฮะ
นามสกุลพ่อ
ติปประศูนย์ดูปุ๊
ติ๊บประสูน
ติประศูนย์
อ๋อ กลายเป็นติ๊บหายศูนย์ไหมอ่ะมา
ติปหายศูนย์ไปเหียหายศูนย์ไปเหีย
เออ
เออ
อ๋อนามสกุลติ๊บประสูนนี่เนาะ
เนี่ย
อ่าทางเพศมันมีนามสกุลมิ่งเชื้อ
อ่า
นามสกุลสิงห์ชัย
สิงห์ชัย
อ่านี่
ทาชัยวงศ์เนาะ
โอ้ทาชัยวงศ์นี่
นี่
อันนี้ทางตระกูลเปิด
เจ้าเนี่ย
อุทิศไปฮื้อเนี้ย
เอาเปิ้นช่วยกันสร้างช่วยกันแปลง
เนี่ยฮะ เนี่ยปูนที่หกเนี่ยจะไปฮอดแม่จันเปงมิ่งเชื้อ
เนี่ย
พ่อพ่อครูซุมมิ่งเชื้อ
โอ้ชื่อยังแม่เฮาเหีย ชื่อยังแม่เจ้าเหีย
แม่มึงชื่อเปงเหรอ
มึงจะไปเปงแก
อ๋อที่เขาฮ้องเปงองเปงองฮะ
เอ๊แต่
จะไปหาแม่หลวงจอน
เจ้าจะไปหาพ่อครูซูม
เนี่ย นะปูนกินบนตาลนี้จะไปหาปุ้น
นี่ ป้อน้อยอาย
ป้อน้อยอาย
เอ อ
ไปหาพ่อกำนันกันทร
นี่
นะ
นี่ปุ่น
ไปหาครูบาตั้นเจ้าบุญโถ
เจ้า
อ่า
อ่า
ป้าเท่ามันไปหลายตั้งหลายที่แล้วเนี่ย
มันต้องแบ่งเอาไว้หรอไม่ใช่ว่าเรามาทำบุญวันนี้เราจะเอาคนเดียวหรอไอ้
อ่า
เราก็ต้องได้แบ่งบุญไปฮื้อเปิ้น
อ๋อ
เนี่ยมันมีหลายอย่างหลายอันเนี่ยอันนี้ลงทานมาเห็นแล้วข้าวผัด
อ่า ข้าวผัดไผ่ที่ไหนตั้งใด
เอาเลยแม่กินก่อนเลย จ้างซอก็หากินข้าวตะกี้นี่
มาเนอมาเนอเหล่าสัพพะวิญญาณตั้งหลายมาเอาของกินของตานบุญกินบุญตานของศรัทธาบ้านเป้า
แม่นอย่างลูกหลานของป้ออ่าน้อยอ้ายนี่ป้อกตาลไปเฮอแม่หลวงจอนนี่
อ่า อ่า
ป้อครูซูม
วัน
แม่
วันนี้ลูกหลานของพ่อกำนันกันทรลูกหลานแม่จันเปงลูกหลานแม่หลวงจรก็มากินมาตานเด้อ
เนี่ย
เออมาฮับมาหองเอาไปเด้อ
โอ้ยเจ้าลูกฮัก แม่จะไข่จ้า สมมติว่าเป็นแม่แม่หลวงจอน
อ่า
แม่เลี้ยงลูกมาอาบน้ำป้อนเข้า
โอ้ยอะไรฮะแม่หลวงจร
ถ้าเป็นหน่วยแตง ฟักแฝงบะเต้าแม่จะเก็บเอาไว้เจือบ่ฮือมีแมงแฝงไว้เป็นเฮือ บะถั่วสีเสือฟักงามเสียดายลูกหักมีเสียนน้ำตา
อ๋ออะไรฮะแม่หลวงจร
ม แม่เตือนระวังลูกซ้ำบ่ได้ เป็นดีใคร
อ๋ออย่างมากึดลำเปิงหาแม่จันเปง
ให้ เนี่ย
วันนี้ลูกหลานตาลให้แม่
พระคุณแม่
อ๋อ อันนี้ไอ้อย่าเป็นนะพ่อน้อยไอ้เนอะ
เอ่อต้องอันนี้พระคุณป่อ
อ่าอันนี้ตังป่อ ตังป่อเมื่อก็จะว่าโอ้เจ้าลูกฮักพ่อจะไข่จ้า พ่อเป่งลูกมา คนหัวเข่าปอหิน บืดเปียตั้งหลังบืดซ้ำตั้งปีน สิ้นปอวันคอปอนั้นช่วยการเป่งลูกขึ้นในหลายครั้งเหือจนปังย้อยสลี
แต่วัดปลืมกำจ้อย
จับใส่บางคืนแห่งปอบ่มี
ถ้าป้อนยังไง
แย่งไหนพี่ขำ จับใจบางคืนแห่งป้อบะม
ย้ายแหงบะหมี่ และยะใด
ี
แหงบะหมี่และยะใดป่อ ฮะ
ป้อเลยสู่ปุรี แล้วนอนเฝ้าตีนชี
โอ้ย จะปืดกับบ่ได้บะหมี่แหง
พูดก็ไม่ได้ อ๋อ เพราะฉะนั้นอ่ะสัพพะวิญญาณฮือมาฮับเอาบุญกินบุญตานบ้านเป้าเสียนะบัดนี
เฉาก้วยถ้าอย่าลำแต่
้
สิบสองเดือนเปงเลิกเลงส่งหาน แสงของนวลจันทร์พันแสงเจิดจ้า